สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Diablo 4 นะคะ วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์อะไรแบบว่าแหวกแนวดีกว่า คือสำหรับการบิวตัวละครเนี่ย มีช่องอื่นทำกันมากละ เรามาลองทำทางเลือกของการแต่งตัวละคร ถ้าสมมติเราแต่งในแบบเดียวกันเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ย ทุกคนจะออกมาในลักษณะแบบไหน คือเหมียวเนี่ยได้ไอเดียนี้คือตัวเองกำลังจะหาตัวละคร เล่นสักตัวหนึ่งเลยคิดว่าเอ้ยลองเลือกดูซิถ้าแต่งเหมือนกันอ่ะมันจะเป็นยังไงใน 5 อาชีพงั้นเรามาเริ่มจากซ้ายไปขวา Barbarian ก่อน มันจะแต่งแบบเดียวกันเลยนะ แล้วก็มาเทียบให้ทุกคนดู Barbarian เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เลือก Customize ฮะ เราจะเอาเป็นทรงผม หน้านี้แหละ เอาหน้านี้แหละ แล้วก็เลื่อนไปเลย ทรงผมหนูจะเอาเป็นทรงที่หนูชอบทรงเดียว ทรงนี้ เราจะเอาผมสีนี้ ประมาณนี้ นี่ฮะ Barbarian ก็จะสไตล์แบบนี้ป่ะ ขอเป็นรอยสักอันเดียวกัน อันนี้ไม่สวย ผู้หญิงมันควรสักแค่ข้างเดียว ผมเจอลายหนึ่งวันนึงนะเนี่ยลายนี้ลายนี้ลายนี้ แล้วก็ อ๋อ อันนี้ นี่น่าจะโอเคสุดแล้วอะ นี่เป็น final look อยู่ตรงนี้ โอเค ถือว่าโอเค เดี๋ยวมันจะแคปให้ดูแล้วเปรียบเทียบกันดูนะคะ เราก็ ต่อไป เราจะไปที่ เป็น Necromancer กัน เอาลักษณะเดียวกันเลย Customize ฮะ โอเค มันซีดอย่างนั้นน้องสาว โอเค ทรงผม ทรงนี้ ว่าทรงนี้มันดูเป็นผู้หญิงที่สุดแล้วนะคะ สำหรับ hair color สิ อันนี้ สีเดียวกับตาไปเลย ดูผอมมาก ผอมเพรียว แต่งให้ทุกคนดู อันนี้เป็น Necro นี่ฮะ <laughs> ก็โอเคนะ ก็โอเค ลุคอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ โอเค เป็นอาชีพถัดไปฮะ เดี๋ยวจะแต่งแต่ผู้หญิงนะคะ จะเป็น Sorcerer นั่นเองนะฮะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ซอสเขาจะหน้าตาแบบเอเชียเอเชียหน่อยหรือเปล่า นะ ถ้าเป็นเอเชียเหมือนก็จะเอาเป็นโครงที่ สองแมว สามแมวสี่แมว หนึ่งน่าจะสวยสุดนะ เอาลองไปดู ผมทรงเมื่อกี้คือดู เอาจะเอาเป็นทรงเดียวกันหมดเลยเนาะ นี่ แล้วก็สีเดียวกัน เป็นไอเดียไว้นะคะ นี่ จิวเวลรี่ มานี่ ซอโอเคอยู่นะ ซอดูแบบเป็น healthy อ่ะ ไม่แบบว่าเป็น body building เกินไป เออเนี่ยดูดี ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ โอเค ต่อไป เป็น Rogue ฮะ Rogue Assassin นักธนูของเรา ผู้หญิงเหมือนเดิมฮะ Customize แล้วก็ บุคลิกหน้าตาเมียวขอเลือกเป็นที่หนึ่งแล้วกัน โอเค ผมทรงเดิมเลย อันนี้ดูกำยำแข็งแรงกว่าซอสนิดนึงหมายถึง Sorcerer นะ เออว่ะ ถ้าให้เทียบ นี่ฮะ เปรียบเทียบกันให้ดู ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้าย สุดท้ายจะเป็น Druid Druid ตัวผู้หญิงนะคะ <laughs> แข็งแรงแหละ กำยำ หนึ่งอะหนึ่งน่าจะแบบหนึ่งหรือสี่ แค่ไหม อันนี้มันดึงหน้ามานิดนึง โอเค ทรงผมดูแบบ ก็จะคล้ายๆกันนะทรงผม โอ้ถ้าทรงเดียวกันเนาะ จิว ก็พอดูได้อยู่นะคะพอดูได้ พอได้อยู่ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ดูฮะ ไปดูภาพเปรียบเทียบกันเลย นะ ทั้งหมดว่า5อาชีพทุกคนจะชอบแบบไหนส่วนตัวเหมียวเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ Rogue ละดู healthy ที่สุดนะแล้วก็ดูแข็งแรงที่สุดเพราะอาจจะใช้กล้ามเนื้อในการแบบว่าขว้างปาธนูใดๆ Barbarian ก็ดู คือลักษณะการเล่นของเหมียวเนี่ยมันจะเหมาะไปกับทาง Druid นะคือลุยเข้าไปที่นี่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาลุ้นดูว่าซีซั่น1จะเป็นยังไงนะคะ ต้องมาลุ้นกันดู ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับการตามรับชมนะคะมารีวิวการแต่งกายของผู้หญิงทั้ง5อาชีพให้ดูนะคะถ้าชอบเดี๋ยวอันจะมารีวิวแบบผู้ชายให้ดู ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย